มันมีอยู่วันหนึ่ง ตอนช่วงหลังเลิกโรงเรียน ขวัญได้มาชวนเราไปเที่ยวงานวัดประจำปี และพอใกล้ไปถึงตรงทางโค้งแห่งหนึ่ง พวกเราก็มองไปเห็นว่าตอนนี้กำลังมีคนยืนอยู่กันเยอะมาก พอเข้าไปใกล้ๆเราจึงได้รู้ว่ากำลังมีอุบัติเหตุรถชนกับต้นไม้ตรงโค้งแห่งนั้น แล้วอยู่ดีๆเมฆก็พูดขึ้นมาว่า ตายไหมวะ รถพังขนาดนั้น ดูสภาพแล้วน่าจะไม่รอดวะ ตอนนั้นเรากับขวัญก็ไม่ได้พูดตอบอะไร แต่แล้วเมฆที่มัวแต่หันไปมองอุบัติเหตุแล้วไม่มองทาง ก็ขับรถพุ่งไปชนหมาตัวสีดำที่มันวิ่งมาตัดหน้ารถเข้าเต็มๆเมฆกับขวัญกระเด็นออกไปคนละทิศคนละทาง ส่วนเรานั้นติดไปกับมอเตอร์ไซค์ถลายไปชนท้ายรถ10 ล้อที่จอดพักอยู่ข้างทาง หัวเราไปฟาดกับแผ่นป้ายทะเบียน ทำให้เราสลบไปเลย